ขามดกดกครับ พาทุกคนมาเบิ่งมะขามครับผม เงิน สวัสดี ถุงเงินและกำไรนะครับนั่นนะครับ กำไรนอนเนี่ยนะครับ สวัสดีครับ BL channel นะครับคลิปนี้อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจ BL channel นะครับ มะขามดกดกครับ พาทุกคนมาเบิ่งมะขามครับผม แดดร้อนๆทีนะครับ กินส้มมะขามครับ ถุงเงิน ไปเข้าร่มกันไป สึกจะแดดครับ แต่ว่าอากาศกันเนี่ยเย็นๆนะครับ อ่ะ
ซุปหน่อไม้อุ้ยจังได๋
ไปเอามาใส่หน่อไม้มาได้ทงหน้าเพิ่นบ่
อ่า
โอ้ยสิไปใส่นี่
ไปเฮียน
<laughs> มันมาแต่เกี่ยวเข่ากันครับฤดูนี้เป็นฤดูเกี่ยวเข่าเนาะ เกี่ยวเข่าเกี่ยวน้ำเดี๋ยวว่าสิพาทุกคนลงไปเบิ่งเพิ่นเกี่ยวเข่าพุ่นล่ะครับ ทุ่งนาพุ่นล่ะครับ ตรงนี้ก็เกี่ยวไปแล้วสองไร่นะครับแต่ต่อไปนี้อีกบ่กี่มื้อ หน้าทงที่เฮาเกี่ยวเอ้ยเฮาดำไว้อะครับ เพิ่นก็สิมาเกี่ยวแล้วครับถึงฤดูเก็บเกี่ยวแล้วเขาได้ที่แล้วครับ ต้องเกี่ยวข้าวแล้วนะครับเนาะ โอ้เวียวลงมาตอนเที่ยงพอดีครับ เพิ่นเกี่ยวข้าวเพิ่นพากันพักกินข้าวนะครับ อยู่เถียงนาน่ะนะครับเนาะ บ้างกับเขาในบ้านครับ รอบบ่ายเพิ่นจั่งสิออกมาเกี่ยวใหม่ครับ สองไร่นี่ พี่น้อมแซ่บอีหลีกับเจน่าสนุงหมานมาเกี่ยวครับ แบบมีน้ำจักหน่อยครับน้ำมันจะเป็น น้ำขังนะครับ เกี่ยวข้าวลุยน้ำครับปีนี้ นี่พาทุกคนมาเบิ่งบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนานะครับ อากาศเย็นดีสดชื่นครับ ลมพัด เย็นสบายครับ เกี่ยวข้าวฤดูนี้หลายๆคนก็สนุกดีครับ ก็สิบ่เมื่อยปานใดคันหลายๆคนนะครับเนาะ ถุงเงิน และก็กำไรนี่นะครับเนาะ ก็ เพิ่นก็ยังต้องการขายครับ ท่านไหนที่สนใจรับไปเลี้ยง หรือจั่งใดครับ ติดต่อ BL channel นะครับทิ้งเบอร์โทรไว้หรือว่าลิงก์ใต้คลิปได้นะครับติดต่อมาได้ครับสกิด บี แอล มาเลยครับ ราคาคุยกันได้ครับ นี่ครับ ถุงเงินและกำไรนะครับขายคู่นะครับขายเป็นคู่เลยครับ ตัวเมียทั้งคู่ครับผม ตัวเมียครับแล้วก็ตัวเมียแล้วก็ รู้สึกสิเข้าไว้ผสมพันธุ์แล้วครับ ท้องแรกนะครับเนาะยังบ่ทันท้องครับ ถุงเงินและกำไรนะครับท่านใดสนใจสกิด บี แอล มาครับ
เพิ่นเกี่ยวเขา
เป็นไดใกล้แล้วยัง
โอ้ยสามสี่มื้อเลยสิแล้วก็แล้ว
มื้อแลงเด้เป็นได
ฮะ
ห้อมบ่มื้อแลงนี่
บ่บ่บ่
โอ้เขา หลายเติบตัวนี่เนาะมื้อนี้ดาวครับจ้างคนที่เกี่ยวเขาครับมื้อนี้ พนักงานหลายคนอยู่ครับว่าสิพาทุกคนลงไปเบิ่งแล้วครับ แต่พามาเบิ่งถุงเงินและกำไรก่อนครับผม BL channel นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจครับผม ท่านใดสนใจถุงเงินและกำไรนะครับงัวสองตัวนี้ รับไปเลี้ยงก็สกิด บี แอล มาครับผม